ปกติเบนไม่กินชานมนะ แต่ของพี่อู๋อร่อยจริง
อร่อยมากเลยใช่ไหมพูดแบบจริง ๆ เลยนะ
จากใจ
แต่ถึงคนที่ติดตามน้องเบสดูอยู่เขาก็มาไม่ได้นะ มันต้องมาขอนแก่นจริงๆ
เฮ้ยเดี๋ยวไปซื้อสาขาไปเปิดกรุงเทพแล้ว
คำสิงชาผมบอกให้คุณเปิดแล้ว
ไฮเอ็นชาเอ็กคำสิง
ช่วงนี้เขาปังนะเขาสวยนะดูทุกคนดูสิดูหน้าเขาสิเขาสวย
เบสคำสิงห์บอกชัดแล้วไม่ชอบดื่มชานมแต่ชอบชาอู่หลงหรือเปล่านะ ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้มาให้กำลังใจพี่ชายคนสนิทอย่างหนุ่มอูจุน ซึ่งเป็นพี่ยูทูบเบอร์ชื่อดังที่ตอนนี้อยู่จังหวัดขอนแก่นนั่นเองค่ะ โดยหนุ่มอูจุนเองก็ได้เปิดแบรนด์ชานมไข่มุกใหม่อย่างไฮเอ็นชาสาขาเซ็นทรัลขอนแก่น ซึ่งถือว่าเป็นสาขาที่ห้าของหนุ่มอูจุนแล้วนั่นเอง เรียกได้เลยว่ามีกระแสโด่งดังมากเลยทีเดียวค่ะ แต่งานนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าสาวเบสเองก็ชื่นชมในชาของหนุ่มอูจุน เพราะบอกว่าปกติแล้วไม่ชอบกินชานม แต่ต้องยอมรับว่าอันนี้อร่อยจริงๆ แล้วก็ได้กินเป็นชาใส่โกโก้นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นเมนูที่สาวเบสชื่นชอบ แต่งานนี้ถ้าให้แฟนคลับทาย การที่สาวเบสไม่ชอบชา นมแบบนี้น่าจะเป็นเพราะว่ารักสุขภาพชอบกินชาอู่หลง ดีต่อใจอย่างหนุ่มแพทริกปวริศหรือเปล่าคะ เพราะมั่นใจค่ะว่าสาวเบสตอนนี้ก็ดูรักสุขภาพ ออกกำลังกายอย่างเป็นประจำมากๆเลยทีเดียวค่ะ เพราะมีหนุ่มแพทริกที่อยู่เคียงข้าง ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายเช่นเดียวกัน น่ารักซะจริงๆ แบบนี้หวังว่าจะได้เห็นโมเมนต์การออกกำลังกายคู่กันระหว่างหนุ่มแพทริกปวริศกับสาวเบสรักวนีคำสิงห์เหมือนกับตอนที่ไลฟ์ในฟอร์ดที่มีการออกกำลังกาย บนตัวกันไปกันมาน่ารักมากๆเลยทีเดียวค่ะ ฉะนั้นขอให้สาวเบสและหนุ่มแพทริกได้ควงคู่รักกันแบบนี้ตลอดไป ถ้าสาวเบสเองได้พาหนุ่มแพทริกมาขอนแก่นด้วยน่าจะเป็นโมเมนต์พาเขยกลับมาบ้านอย่างแน่นอนค่ะ น่ารักจริงๆ แต่งานนี้ก็มีพ่อบาสคอยดูแลอยู่ห่างๆไม่ต้องกลัวนะคะ หนุ่มคนไหนก็ไม่สามารถมาอยู่ใกล้สาวเบสได้อย่างแน่นอน เพราะคนนี้พ่อห่วงอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์อูจุน และแพทริกปวริศ ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ